สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ วันที่ สิบหก ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะจ๊ะ วันนี้พี่กุ้งก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะ เนื่องจากเกิดฝันดีค่ะแฟนคลับ วันนี้ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนี้ รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็เลขท้ายสองตัวสามตัวนะคะ หน้าหลังนะคะกำลังจะออกแล้วค่ะ วันนี้พี่กุ้งก็มาซื้อลอตเตอรี่นะคะ เพื่อเสี่ยงโชคลาภบุญบารมีนะคะ แต่พี่กุ้งก็ไม่ได้เล่นหวยใต้ดินนะคะ พี่กุ้งมาซื้อลอตเตอรี่นะคะ การซื้อลอตเตอรี่ช่วยชาติเนี่ยถือว่าได้บุญนะคะ แฟนคลับ เราได้ช่วยประเทศชาตินะคะ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะจ๊ะอ่าวันนี้พี่กุ้งก็มาให้แฟนคลับที่น่ารักได้ดูกันอีกครึ่งชั่วโมงนี่นะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วค่ะ อีกครึ่งชั่วโมง ใกล้จะสี่โมงก็หวยก็จะออกแล้วนะจ๊ะ วันนี้พี่กุ้งก็มาให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้ดูนะคะนี่ค่ะ อ่านี่คือลูกกอกแมวพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ แฟนคลับนี่หลากหลายเลยนะคะ นี่ค่ะ ซื้อไว้ค่ะ อย่างละสองใบค่ะ แฟนคลับ อ่า เดี๋ยวพี่กุ้งจับมันเลยนะคะ นี่ มหาโชคมหาเศรษฐีรวมทรัพย์ลูกรักของแม่กุ้งให้แม่กุ้งมีโชคมีลาภนะลูกนะ ให้แม่กุ้งมีโชคมีลาภนี่ค่ะ พี่กุ้งก็บางทีก็ถูกรางวัลด้วยนะคะ แฟนคลับเคยถูกรางวัลที่ห้ามาสามครั้งแล้วค่ะ รางวัลที่สองที่สามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แฟนคลับให้แฟนคลับที่น่ารักได้ดูนะคะ พี่กุ้งก็ขออ่าลูกกอกแมวมหาโชคมหาเศรษฐีรวมทรัพย์พร้อมด้วยมหารวย ให้แม่กุ้งมีโชคมีลาภนะลูกนะ วันนี้พี่กุ้งก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะแฟนคลับนะคะ วันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ นี่ค่ะ ซื้อไว้นะคะแฟนคลับนะ ถ้ามีโชคก็มีโชคนะคะ ถ้า <coughs> ก็ขอบุญบารมีลูกกอกค่ะ นี่ขนเขากำลังขึ้นเยอะเลยค่ะแฟนคลับ พี่กุ้งเวลาซื้อลอตเตอรี่พี่กุ้งก็จะวางให้เขาอย่างนี้นะคะ แฟนคลับ นี่ดวงตาเขานะคะ เล็บเล็บเขาคมมากเลยนะคะ นี่นี่เล็บเขาคมแล้วก็หางเขากับแฟนคลับเห็นไหมเขาน่ารักนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่กายสิทธิ์นะคะ ลูกกอกแมวกับรกแมวค่ะแฟนคลับ เดี๋ยวพี่กุ้งจะให้ดู ให้แม่กุ้งถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะลูกนะร่ำรวยแม่กุ้งจะได้มีโอกาสทำบุญนะลูกนะ ส่วนนี้ก็คือนี่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือรกแมวค่ะ แฟนคลับเพิ่งได้มาได้ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตากแดดไว้เจ็ดแดดนะคะ โอ้โห กลิ่นนี้หอมหอมเลยนะคะ แฟนคลับ เป็นถุงเงินนะคะ ถุงเงินของรกแมวค่ะ นี่คือสมบูรณ์เลยนะคะ แฟนคลับนี่ใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือรกที่แมวในร้านพี่กุ้งคลอด แล้วเขาก็บอกให้พี่กุ้งไปเอาเขาจะทิ้งไว้ให้เลยนะคะ นี่ถือว่า อ่าเป็นรกแมวที่สมบูรณ์แบบนะคะจะกอบโกยเงินทองไหลมาเทมาส่วนมากเราก็จะมีการเสี่ยงโชคลาภนะคะแล้วก็ทำมาค้าขายแล้วก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะไปไหนก็มีคนรักคนชอบคนเคารพนับถือสติดีปัญญาดีมีความทรงจำดีนะคะเป็นมหาบุรุษในภพพระพุทธพระธรรมพระศาสนานะคะสามารถรอบรอบรู้ทางธรรมทางโลกมีโอกาสทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะเจ้าค่ะอืม นี่พี่เดี๋ยวนี้ตั้งชื่อว่า รกแมวมหารวยนะจ๊ะ นะคะนี่พี่กุ้งก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะเดี๋ยวหยิบให้แฟนคลับดู วันนี้แหละค่ะอีกครึ่งชั่วโมงหวยออกนะจ๊ะนี่ซื้อไว้อันนี้ให้เด็กหนุ่มเขาหยิบให้ค่ะแฟนคลับคนที่เขาขายลอตเตอรี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อไว้นะคะเผื่อเขาจะให้โชคนะคะถ้ามีโชคพี่กุ้งก็จะไปทำบุญนะคะ ขอให้แม่กุ้งมีโชคมีลาภนะลูกนะแล้วก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเช่นเดียวกันนะจ๊ะนี่นี่เดี๋ยวพี่กุ้งจะเอาขมิ้นออกสิ ทุกคนบอกอยากเห็นอยากเห็นขนเขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งจะซูมไว้ใกล้ๆนะคะแฟนคลับนะนี่นี่นี่ขนเขาขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะหาชมยากนะคะแฟนคลับลูกกอกแมวที่มีขนมีเล็บและดวงตากำลังจะเปิดนะคะนี่เห็นไหมคะ จ๊ะอี <laughs> เขาน่ารักนี่นี่เล็บเขาคมแล้วทุกคืนนี่เขามานอนกับพี่กุ้งทุกคืนเลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะคะ นี่ขนเขา แมวที่ตายไปสองปีเนี่ยจะมีขนมีเล็บนี่ก็ยากนะคะแฟนคลับนี่นี่คือต้นขาของเขาเห็นไหมคะนี่คือลูกกอกแมวของแท้หาชมยากนะจ๊ะ ลูกกอกแมวหายาก ลูกกอกแมวเขาจะเป็นตัวใหญ่นะคะแฟนคลับแล้วก็มีขนมีเล็บสมบูรณ์นะคะเป็นเทพเป็นเทวดาที่มาปกปักรักษาคุ้มครอง